สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถเก๋ง จากค่ายโตโยต้านะฮะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันต้องบอกว่าราคาหล่นราคาตกมากๆนะครับเป็นรถที่น่าใช้นะฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่าราคาผมจะขายเท่าไหร่นะครับนี่คือ Toyota Camry ครับ 2.0G ปี 2017 นะครับปี 2017 แท้ๆไม่ได้ลากจดนะครับภายในเป็นสีเบจนะฮะตัวนี้ในโฉม Minor Change รถคันนี้ใช้งานมาแล้วนะฮะ 110,000 นิดๆเท่านั้นนะครับแล้วก็คู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆตอนที่ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวสูงถึง 1,399,000 บาทตีซะว่า 1,400,000 นะครับวันนี้ผ่านมาแล้วกี่ปีอะรถปี 17 18 19 20 21 22 23 6 ปีวันนี้ขายแค่ 589,000 บาทเท่านั้นราคาหายไปเกินครึ่งเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรีวิวนะฮะว่าเจ้า 2.0G ตัว Minor Change น้ำมันล้วนคันนี้มีสภาพเป็นอย่างไร ใครที่หาสเปคนี้อยู่นะฮะดูคลิปนี้ให้จบ ดูจบแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณสามารถที่จะตัดสินใจซื้อกับผมได้เลยนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกัน ครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะฮะของเจ้าตัว Minor Change นะครับ เขาจะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เปลี่ยนไฟใหม่นะครับท่านผู้ชม ไฟหน้าเนี่ยเริ่มจากไฟหน้าเลยเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะมีไฟ daytime หรือว่าไฟกลางวันมาให้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้2ตำแหน่งไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะฮะสวยงามนะครับฝากระโปรงมีคิ้วโครเมียมคาดอยู่นะฮะรถคันนี้เก็บรายละเอียดมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างเลยครับเริ่มจากฝากระโปรงหน้า ผมเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมเป็นโช้คค้ำยัน2ต้น นะครับรถคันนี้เนี่ยนะฮะ บอกเลยดีกว่านะผมบอกเลยนะฮะรถคันนี้นะฮะท่านผู้ชม 2.0G ปี 2017 รถคันนี้เก็บสีมาแล้วเรียบร้อยแกะฝากระโปรงมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ แต่ไม่มีชนหนัก นะครับแต่ไม่มีชนหนักแต่มีการแกะฝากระโปรงมามีการซ่อมฝากระโปรงมานะฮะท่านผู้ชม ผมดูโครงสร้างก่อนที่จะรีวิวเนี่ยนะฮะก็ตั้งใจไว้ว่าจะบอกความจริงกับ ลูกค้านะฮะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักนะฮะแต่มีการซ่อมฝากระโปรงและทำไมถึงซ่อมฝากระโปรงมีการไปจิ้มท้ายรถคันอื่นมานะฮะท่านผู้ชม มีการไปจิ้มท้ายฝารถคันอื่นมานะฮะอย่างพวกเนี่ย พวกกระจังหน้าพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ เก็บรายละเอียดใหม่เก็บงานใหม่แต่ไม่หนักนะฮะแต่ไม่หนักไปจิ้มแบบว่า คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆว่าเผลอดูโทรศัพท์อะนะฮะเงยหน้ามาอีกทีจิ้มท้ายเขาแล้วแต่เบรกทันนะฮะแต่ก็คือมันเข้ามาแค่พวก กันชนหน้าพวกอะไรเงี้ยแตกนะครับแต่ผมดูโครงสร้างแล้วไม่มีชน ไม่มีความจำเป็นจะต้องบอกนะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่มีความจำเป็นจะต้องบอกแต่นี่คือช่องของผมผมรีวิวก็อยากจะ ขายแบบสบายใจ ใช้คำนี้เลยครับว่าขายแบบสบายใจนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องโกหกลูกค้านะฮะวันนี้ไม่บอก วันนี้ไม่บอกนะ รีวิวสวยอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงก็รู้อยู่ดี นะครับเพราะ มันไม่ใช่ของเดิมเพราะมันเกิดการซ่อมมา ลูกค้าเขาไม่ได้ตัวคนเดียวในโลกนะฮะเขาต้องมีเพื่อนเป็นช่างเอาไป ดูก็รู้นะฮะฉะนั้นผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโกหกบอกตรงๆไปเลยนะครับว่ามันไม่หนัก นะครับมันไม่หนักยังไงก็ตามดูผมมานะ นะครับ นี่ครับซุ้มโช้คแบบนี้เดิม เห็นไหมฮะ เดิมหมุดเดิมๆนะเม็ดอาร์ค marking แก้มเดิมนะ แก้มคือชิ้นนี้นะฮะด้านซ้ายน็อตเดิม นะครับ เดิมๆไล่เรียงมาจนถึงคานด้านหน้า นะครับ แกะเลย มา ขออนุญาตแกะฝาครอบพลาสติกสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมแกะแล้วนะฮะผมแกะฝาครอบพลาสติกแล้วเช็ดคานด้านหน้า นะฮะมีสัญลักษณ์ 9L นะครับแล้วก้มมองลงไปคานด้านล่างนะฮะมันจะเป็นเหล็กโค้งอยู่นะฮะรับกับหัวแชสซีทั้งสองข้างนะครับ คานเดิมนะฮะท่านผู้ชมคานเดิม เนี่ยคานด้านหน้าอันนี้ก็เดิมนะฮะ อันนี้ก็เดิม กระเดื่องเดิมนะฮะแต่มีการแกะมีการซ่อม นะครับท่านผู้ชมแล้วคานปีกนกด้านขวานี่ 9R อันนี้ก็เดิม นะฮะไล่เลียงมานะฮะจนถึงแก้มด้านซ้ายด้านขวา นะครับนี่คือแก้มเดิม นะฮะแก้มเดิมๆเลยนะฮะ ไล่เลียงมานะฮะจนถึงซุ้มโช้คเห็นไหมครับ marking ต่างๆนะครับแบบนี้เดิม นะฮะไม่หนักไม่ได้ชนหนักนะครับต่อมามาดูเครื่องยนต์ นี่คือเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะฮะผมกำลังสตาร์ทอยู่เบนซินล้วนนะฮะเครื่องยนต์เดิมเห็นไหมฝาสูบไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะฮะ เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะรถคันนี้ body ด้านหน้าต้องบอกว่ามีการจิ้มด้านหน้ามานิดนึงนะฮะมีการซ่อมฝากระโปรงหน้ามาแต่ดูโครงสร้างแล้วรถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนผมรับประกันครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอยสีเงินนะครับ มาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะซีรีส์ของยาง 215/60 R16 นะครับส่วนปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ 17 ปี 2022 ก็ต้องบอกว่ายังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับดอกยางยังลึกอยู่ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีคิ้วกระจกนะฮะที่เป็นโครเมียม ทั้ง 4 บานเลยเส้นสายในการเดินด้านข้างก็ต้องบอกว่า หรูหรานะฮะเป็นรถสำหรับ ผู้บริหารนะฮะท่านผู้ชมดู luxury นะครับมาถึงตรงนี้เดี๋ยวพาดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกนะครับ เปิดประตูมาครับท่านผู้ชมดูโครงสร้างนะฮะ เดิมๆแบบนี้ แบบนี้เดิมครับนะ ดูซอก ซอกก็เดิมๆนะท่านผู้ชมเห็นน็อตแก้มเลยก้มมองตรงที่วางเท้านะฮะหัวน็อตพรมพื้นซับในต่างๆนะฮะเดิมๆไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำ นะครับต่อมาดูตะเข็บนะฮะดูเม็ดอาร์คไล่เรียง ชัดเจนแบบนี้ครับ เดิมๆดูชายล่างนะฮะที่เสาบี นี่นะครับเห็นไหม เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เดิมๆ ที่เสาบีก็จะมีพวกแผ่นสติกเกอร์การเติมลมยางหมุดประตูบานต่อไปนะน็อตนะตัวล่างตัวบนเดิมๆไม่แกะไม่ถอดนะครับ ต่อมาประตูบานที่2นะครับดูความเดิม แบบนี้เดิมๆนะฮะชัดเจน แกะดูลูกยางเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ โอเค ชายล่าง เห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบครับท่านผู้ชมแบบนี้เดิมๆครับ โอเค นะสะโพก ต่อมามาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายนะฮะมีสัญลักษณ์ Camry นะฮะ 2.0G สัญลักษณ์ D4S นะฮะหัวฉีด เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีมาให้ 4 ตำแหน่งนะครับ สวยงามเนี่ยคิ้วโครเมียมเห็นไหม สวยเลยนะครับต่อมาเดี๋ยวดูโครงสร้างที่ฝาท้ายเปิดฝาท้ายขึ้นมา มีชนด้านท้ายไหม ดูฝากระโปรงเลยแบบนี้เดิม เดิมนะฮะต่อมาก็ต้องดูร่องน้ำซอกรางน้ำนี่รอยเชื่อมตรงหัวสะโพกนะ ฝั่งขวามือกับฝั่งซ้ายมือรอยเชื่อมมันจะเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ดูไล่เรียงมาจนถึงรางน้ำแบบนี้เดิม ต่อมาดูที่เก็บของที่สัมภาระท้ายรถนะฮะมีแผ่นผ้ายางอยู่ โอเคแกะเลยนะยกขึ้นมานี่ก็จะเห็นพวก เห็นไหมดูล้ออะไหล่ดิท่านผู้ชมเนียนกิ๊บเหมือนไม่ลงถนนเลย นะฮะ แกะดูโครงสร้างใสเลยนะฮะท้ายสวยครับไม่มีชนแน่นอนไม่มีติดก๊าซติดแก๊สมาก่อนด้วยครับ โอเคด้านท้ายสมบูรณ์เหลือโครงสร้างแถบซ้ายครับ มาครับบานที่3เปิดมาแล้วนะฮะดูโครงสร้างนะฮะแบบนี้เดิมๆมีที่ล็อกเด็กนะตรงนี้ ดูโครงสร้าง แบบนี้เดิมๆนะท่านผู้ชม ชายล่าง โอเค บานสุดท้าย โอเคครับแบบนี้เดิมๆดูซอก ผมดูเองแล้วผมมั่นใจนะแบบนี้ แกะ นะ โฆษณาได้เต็มที่ เสาบีนะฮะด้านซ้ายเนี่ยมีไฮไลท์อยู่ นะเม็ดอาร์คโอเคนะเดิมๆไฮไลท์นะอย่างที่บอกครับที่เสาบีด้านซ้ายมีแผ่นเพจอยู่นั่นเองครับท่านผู้ชม แผ่นเพจเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่าเลขเครื่องอะไรเลขตัวถังอะไร นะฮะแล้วปีผลิตนะฮะเนี่ยปี2017นะครับตรงปีนะฮะหมุดเดิมๆมอก.ต่างๆอยู่ครบ นะครับดูหลังคาหน่อย มาสรุปได้เลยท่านผู้ชม สรุปโครงสร้างเลยนะฮะ นี่คือ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 สีดำผมดูบอดี้รอบคันแล้วนะฮะรถคันนี้มีตำหนิอยู่ด้านหน้า ฝากระโปรงซ่อมมานะฮะเนื่องจากนะฮะมีการจิ้มท้ายรถคันด้านหน้าแต่ไม่หนักนะฮะจิ้มแบบบางๆนะฮะท่านผู้ชม ส่วนโครงสร้างอย่างอื่นนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนด้านหน้าแบบนี้ก็ถือว่าเบานะฮะไม่ได้เรียกว่าชนหนักนะครับไม่ได้เข้าโครงสร้างนะฮะไม่ได้เข้าถึงคานนะฮะชายล่างไม่ได้เข้าถึงหัวชัสซีนะฮะก็แค่กันชนบุบๆนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงบุบ เท่านั้นเองนะฮะ อย่างที่บอกครับผมไม่มีความจำเป็นจะต้องบอกนะ แต่นี่คือความจริงนะฮะสุดท้ายแล้ว คนที่ตัดสินใจคือคุณ จะซื้อหรือไม่ซื้อผมบังคับไม่ได้ นะฮะแต่ผมได้บอกความจริงไปหมดแล้วนะฮะสุดท้ายอยู่ที่คุณนะครับนี่คือ โครงสร้างของเจ้าคันนี้ครับเดี๋ยวดูภายในกันต่อ ครับท่านผู้ชมเปิดมาเข้ามานั่งภายในนะฮะ ภายนอกรถเนี่ยเป็นสีดำนะ ภายในเป็นสีเบจนะฮะ สีครีมสว่าง สะอาดตาจริงๆครับผมนั่งอยู่ในเบาะนั่งแถวที่2นะครับ เริ่มจากแผงข้างก่อนนะฮะกระจกไฟฟ้าเนี่ยขึ้นลงอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะใน Camry ตรงนี้นะฮะมีที่เขี่ยบุหรี่ ตกแต่งด้วยลายไม้มือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะมีม่านด้านข้าง เพิ่มความเป็นส่วนตัว นะฮะมือจับมีนะเสา B เสา C มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยเบาะด้านหน้านะฮะ สภาพดีเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ยมันใหม่มันสะอาดและหนังเดิม นะ กระเป๋าจิงโจ้ยังอยู่ นะครับคอนโซลตรงกลางด้านข้างเนี่ยตรงเนี้ยตกแต่งด้วยลายไม้มีช่องแอร์2ช่อง นะครับเบาะ ตรงนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้ นี่ปรับไฟฟ้าได้ เห็นไหมครับต่อมาดูพรม พื้นดูความสะอาดแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยแกะให้เห็นเลยรถคันนี้สะอาด รถคันนี้สะอาดมากนะฮะ สะอาดจริงๆนะครับเบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังสีครีมเดินด้วยได้นะฮะเป็นหนังรู หนังตึงเปี้ยเลยสภาพดีนะครับ ด้านหลังนะฮะมีม่านไฟฟ้านะครับ ตรงนี้มีที่เท้าแขนตกแต่งด้วยลายไม้เปิดมาใส่ขวดน้ำได้2ขวดมีช่องเอื้อมไปหยิบสัมภาระได้นะฮะที่ท้ายรถอย่างเช่นล่มขณะฝนตกนะครับหยิบล่มออกมากลางเดินออกไปนะฮะ เนี่ยใหม่แบบนี้เลยเนี่ยใหม่มากนะฮะเนี่ยเบลเนี่ยเห็นไหมครับไม่ใช้ ไม่ได้ใช้แบบนี้รถไม่ได้ใช้นะฮะ ใหม่จริงๆครับนะฮะ ผมพิสูจน์ได้เลยเนี่ย ใหม่จริงๆนะครับ และสีเบจด้วยสีเบจเนี่ยนะฮะ มันอย่างนี้ สีเบจเนี่ยมันสว่างมันสะอาดตา นะพอนั่งแล้วเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับ รถมันกว้าง มันผ่อนคลายอ่ะดูแล้ว มันผ่อนคลายแต่ถ้าเป็นสีดำ มันจะดูแน่นๆนะฮะดูสปอร์ตดูหรูหรา นะครับแต่มันจะดูแบบแคบๆทั้งที่จริงแล้วมันเท่ากันนะฮะสีเนี่ยทำให้ ประสาทความรู้สึกของเราเนี่ยนะฮะต่างกันนะครับเนี่ยสีอย่างสีเนี่ยผมชอบสีสว่างๆมันดูแล้วสบายตาดูกว้างดูสะอาดนะครับด้านหลังเนี่ยคันนี้ผมให้ 100% นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับ ครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะเริ่มจากแผงข้างก่อนเลยเห็นไหมครับ ที่เท้าแขนบุหนังนะฮะตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับกระจกไฟฟ้า central lock ล็อกกระจกปรับพับกระจกนะฮะแล้วก็ Memory Seat 2ตำแหน่งนะครับมาสะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะเนี้ยบ เบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมมีด้านหลังมาให้ที่เปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝาท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมถัดขึ้นมาเป็นปุ่ม push start นะฮะและนี่กระจกปรับพับไฟฟ้าการลื่นไถล blind spot monitor parking sensor ขึ้นไปเป็นช่องแอร์นะฮะแล้วเข้าไปที่เรือนไมล์นะฮะด้านซ้ายเนี่ยนะฮะกลมๆเป็นวัดรอบตรงกลางเป็นการบอกค่าต่างๆของตัวรถนะฮะคันนี้เลขไมล์ใช้ไปแล้ว 10,000 ไม่ใช่ 10,000 115,000 เศษๆนะครับตกเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งใช้งานไม่ถึง 20,000 กิโลนะฮะ ไม่ถึง 20,000 กิโลนะฮะหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองก็ต้องถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยอีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ก้านไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงไฟตัดหมอกนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน นะครับพวงมาลัยตรงนี้นี่ก้านเล็กๆเนี่ยเป็น cruise control นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับสภาพดีหนังเดิม จากโรงงานไม่ได้หุ้มใหม่นะฮะ multifunction โอเคเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมดูบนหลังคาเห็นไหมฮะไม่มีรอยเจิมรอยยันสะอาดตามากๆเลยนะครับนี่ที่บังแดดนะครับมี กระจกส่องหน้ามีไฟด้วยสะอาดมากๆสะอาดจริงๆนะครับไฟส่องของนะฮะ ที่ใส่กรอบแว่นนะครับกระจกมองหลังเสา A มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีรอยร้าวรอยสะเก็ดหินรอยแตกนะ คอนโซล ด้านหน้าเป็นสีดำสภาพดีนาฬิกาช่องแอร์ถัดมาเป็นวิทยุแอร์นะฮะระบบทำความเย็นนะครับเป็นแอร์ออโต้มีม่านไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วนี่คอนโซลเกียร์นะครับตกแต่งด้วยลายไม้มีช่องเสียบ USB มีช่องเสียบ power outlet นะฮะมีที่ใส่ขวดน้ำ หัวเกียร์นะฮะเป็นลายไม้นะครับหุ้มหนังนะครับเป็นเกียร์ถุง ตัวนี้กี่ speed เป็นเกียร์6 speed นะฮะท่านผู้ชมมี wireless charger นะชาร์จมือถือแบบไร้สายที่เท้าแขนเนี่ยผมชอบเลื่อนได้ เปิดขึ้นมาก็มีที่เก็บของนะครับเบาะที่นั่งข้างๆคนขับดูเอาแล้วกันว่าใหม่แค่ไหน เห็นไหมหนังตึงเปี้ยเลยท่านผู้ชมใหม่มากดูพรมพื้นนะลายไม้เก๊ะ เนียบจริงคันนี้นะฮะ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะท่านผู้ชมผมบอกได้เลยสภาพภายในเนี่ยผมให้เกือบ 100% เลยครับว่าสะอาดมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ผมชอบ โอเค step ต่อไปเดี๋ยวพาไปลองขับเจ้า 2.0G คันนี้ช่วงล่างเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรไปครับ ครับท่านผู้ชมออกถนนจริงกันครับนะฮะกับเจ้า Camry 2.0G Minor Change ปี 2017 สีดำ Camry ก็คือ Camry ครับ นุ่มนวลนิ่มนวล นะฮะนั่งสบายเบาะนั่งได้เต็มหลังนั่งได้สบายจริงนะฮะพวงมาลัยจับ กระชับมือเต็มไม้เต็มมือทัศนวิสัยในการมองกว้างนะฮะกระจกบานข้างนะฮะทั้งซ้ายและขวามองได้ชัดเจนนะฮะมี blind spot monitor นะฮะเตือนจุดอับสายตาเวลาที่เราจะแซง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องระบบความปลอดภัย นะครับแต่ตัวนี้นะฮะจุดตำหนิเลยนะฮะ ของรถ Camry นะฮะในโฉมนี้ก็ เป็นการความกักออปชั่นนะฮะท่านผู้ชมความเชยนะครับเห็นไหม เป็น MP3 เป็น CD MP3 แผ่น MP3 CD ไม่มีหน้าจอมาให้ไม่มีกล้องมองหลัง ไม่มี Navigator มาให้ไม่มีเชื่อมต่อโทรศัพท์มาให้นะฮะ รถ 1.4 ล้าน โอ้โห โคตรจะกักเลยนะฮะในยุคนั้นต้องบอกว่ากักมากๆรถราคาขนาดนี้มันต้องให้มาครบแล้วนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยไอจอเนี่ยมันต้อง ซื้อรถรุ่นนี้ไปนะฮะต้องไปติดเพิ่ม เดี๋ยวนี้หลักพันนะท่านผู้ชมเอาแบบดีๆหน่อย นะฮะอัปเกรดอัปเดตที่แบบว่าแผนที่แม่นๆหน่อยนะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะฮะก็หลักพัน ดีๆเลยก็ 6-7 พันนะฮะผมคิดว่าอยู่ ต้องไปใส่ครับ แต่โดยรวมอื่นๆเขาดีนี่เป็นรถที่แบบว่าดูแลรักษาง่ายอะไรเทียบอะไรเทียมอะไรแท้หาง่ายไม่แพงนะครับแล้วทน ไม่จุกจิก เป็นรถที่ใช้ดีในสมรรถนะดีช่วงล่างดี นะครับส่วนอัตราบริโภคน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นเบนซินล้วนนะฮะ 2,000 ซีซีให้กำลังสูงสุด 167 แรงม้า นะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะแล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยคร่าวๆอยู่ประมาณ 12 กิโลลิตร นะครับทำได้แต่ถ้าออกนอกเมืองก็จะ safe กว่านั้นนะฮะในอัตราเร่งที่คงที่ นะครับนี่อัตราเร่งดีช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมา เข้ามาในห้องโดยสาร เร่งหน่อย นะ เดี๋ยวลงคอสะพานเลยแซงลงคอสะพาน ที่120 103ดูนะ เป็นไงเอาอยู่รถใหญ่นะฮะ มั่นใจ ช่วงล่างดีครับนะฮะการเปลี่ยนเกียร์ดี อัตราเร่งก็เอาเขาเรียกว่าอะไรทันอกทันใจได้ เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีครับผมการันตีเลยออกห้าง 1,399,000 บาทวันนี้ขายแค่ 589,000 บาทเท่านั้นลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะครับแต่นี่คือรถยนต์มือสองครับท่านผู้ชม ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ผมแนะนำให้ดาวให้เยอะเข้าไว้นะครับผ่อนให้น้อยปีนะครับอย่าเกิน4ปี นะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยรถยนต์มือสองทุกคนทราบอยู่แล้วว่าแพงกว่าป้ายแดงนี่คือการแนะนำให้ซื้อรถยนต์มือสองที่คุ้มค่าเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าจะจัดเหลือจัดเต็มก็ไม่มีปัญหาทำได้ทุกโจทย์อยู่แล้วครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมที่ผมรับประกันเลยว่าสภาพดีราคาไม่แรงท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ 0915577695 ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับสาย 24 ชั่วโมงครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 โฉม Minor Change นะฮะสีดำบอดี้รอบคันนะฮะผมดูแล้วนะครับคันนี้ก็ต้องถือว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะฮะมีแค่ซ่อมฝากระโปรงหน้ามาเท่านั้นนะครับการทดลองขับก็ทดลองแล้วช่วงล่างดีนะครับอัตราเร่งดีนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ไม่ได้กินน้ำมันอะไรมากมายนะครับภายในก็สะอาดสะอ้านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องรีบเลยนะฮะวันนี้ขายแค่ 589,000 บาทเท่านั้นสนใจก็โทรที่เบอร์ครับ 091-5577695 ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับและหากใครชื่นชอบนะฮะการรีวิวหรือว่าการนำเสนอที่ตรงไปตรงมาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนครับผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นนะฮะที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ ดูแลง่ายครับคันนี้ราคาดี